สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับทุกทุกท่านครับวันนี้ เราอยู่ที่ แปลงฟักทองครับของเสี่ยหมูกับเสี่ยไม้ แล้วก็เสี่ยพัด <laughs> อ่าวันนี้เราจะมาลงหลุมใช่ไหมเด็กๆอ่าลงหลุมนะครับ ไม่ใช่กระโดดลงหลุมนะครับ แต่จะเป็นการ เอาฟักทองลงหลุมเอาหมู เอาเริ่มปลูกมาจากตรงนั้นเลยนะครับพอดี นี่เห็นไหมเรียงมาเลยเป็นตับเป็นตับเลยครูปลูกให้ดูแล้วอันนี้อันหนึ่งครับ ไอหมูปลูกเซียน จานหมูนี่เซียนปลูกนะครับปลูกอะไรนะ ปลูกมัน <laughs> ปลูกมันก็ไว้ครับ นี่เราปลูกต่อไปเลย ตรงนั้นเอาน้ำลงนิดนึง เดี๋ยวเราจะไอเอานี่กบกบหน้าไอ้นี่นิดนึงนะ ตอนกลับมาเพราะว่าไอ้นี่มันจะปลิวออกเนี่ยเนี่ย มันลมมันพัดแล้วก็ปิดจะปลิวออกถ้ามันแห้ง เดี๋ยวเราเอาแกบดำนี่ครับแกบดำใส่ ไม้รถชุ่มๆเลยนะให้มันเปียกๆเลย นี่ครับ กิจกรรมดีๆครับพาเด็กๆปลูกอ่าฟักทองครับ เราจะปลูกแข่งนะครับ ฟักทองเลิศรสไม่ต้องขุดขุดลึกก็ได้ เออประมาณเนี้ย คุณอยากได้เป็นให้มันเป็นร่องๆอ่ะพัด ร่องๆสักประมาณสักถ้วยข้าวอ่ะ ขุดขุดลงลึกๆหน่อยนิดนึง เออเวลาจะได้อุ้มน้ำหน่อย อันนี้สัก สักสิบเซนอ่ะพัด ใหญ่ๆก็ได้ไม่ว่าถ้าขุดได้ <laughs> พอดีดินมันแข็งนะครับท่านผู้ชม เนี่ย แฟนคลับ เอฟ ซี นะครับดิน ดูนะครับเป็นเม็ดเป็นเม็ดของก้อนหินเลย ชุ่มๆหน่อยมือรถนะครับ ดินบ้านเธอเป็นอย่างนี้ไหมหมูแถวแถวหอเธอบ้านบ้านพักเธอที่ปลูกไว้อะ เป็นเม็ดเม็ดอย่างนี้ป่ะ นี่หมูนี่ นี่ครับสาเหตุที่เราต้องเอาใบไม้มาใส่เด็กๆเนี่ยเพราะมันเป็นอย่างนี้แหละ เออถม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 ลึกๆหน่อย โอ้โหกลัวดินเจ็บ <laughs> ขุดเลยถ้าได้ก็ขุดเลย ไม่ต้องกลัวดินเจ็บ อ่าโอเค โอเคอาจารย์พัดได้แล้วอ่ะต่อไปหลุมนั้นระวังนะอาจารย์พัดนะระวังเปียกนะ เออควัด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 ขึ้นนะไม่ต้องเฉาะแรงเดี๋ยวน้ำก็เฉาะ นี่ไหม เสียไหมตะขาบต่อยครับ <laughs> ไม่ไปนอนที่ท่าไหนไม่รู้นะครับ ตะขาบต่อยแขนทีนี้ก็ขุดไม่ได้แล้วก็ปลูกไม่ได้ก็ให้เป็นมือรดน้ำครับ ในกระสอบนี่คือแกบดำนะครับแกบดำใส่ตอนไหนนะครับเราจะมาใส่ตอนที่เราคุมคุมอย่างเงี้ยเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะต้องเอาแกบดำใส่นิดนึงเพราะว่ามันจะปลิวท่านผู้ชม นะครับมันจะปลิวใบไม้จะปลิว ใบไม้นี้เราหมักไว้แล้วนะครับประมาณสักสี่เดือนนะกับสี่เดือนนะครับตั้งแต่กุมภาพันธ์ปีที่แล้ว พอไหมหมูนั่นนะกระสอบหนึ่ง ไม้รถไปเลย นู่น ยาวไปนู่นเออทุกขุมละเราจะปลูกยาวๆไปนู่นแหละครับ สาเหตุที่ให้เจ้าหมูเป็นคนปลูกคือหมูนี่มีความสามารถในการ ปลูก นะครับปลูกได้ทุกอย่าง กัญชากัญชาปลูกไหมหมู อ๋อกัญชาไม่ปลูกปลูกกระท่อมแทน ไม่ปลูกกัญชาเปล่าอยู่บ้าน พ่อไม่ปลูกละ ไอ้พัดดิเลยพัดปลูกไหมกัญชาที่บ้าน ยายไม่ได้ปลูกเหรอปลูกผักอย่างเดียว
ไม่ครับปลูกก็ไม่ปักไม่ปลูก
ผักก็ไม่ปลูก นี่ครับ ก็ยาวไปนู่นนะครับ ประมาณนับนับแล้วประมาณสัก ยี่สิบกว่าหลุม พัด มา ต่อเลย พี่พัดเออเฉาะมันจะนิ่มอยู่ลูกเพราะว่าไอ เพราะว่าเพิ่งรดน้ำ หมูลองเอาดินกบๆไปด้วยนะ ขอบขอบดินอ่ะให้มันเกลี่ยๆลงนิดนึงเพราะว่าไอ้ตรงนี้มันจะ มันปิวอ่ะรากมันลอยอ่ะสังเกตที่เราปลูกอันที่แล้วไหม รากลอยขึ้นมาอย่างกับไอ้นกอินทรี ฟักทองนี่มันรากมันลอยนะครับรากมันจะหากินพื้นๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถ้าตรงไหนดินไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นี่ก็มันก็รากมันอาศัยไปยากนะครับ โดยเฉพาะดินตรงนี้มันแข็งนะครับ เราต้องหมั่นรดน้ำบ่อยๆ เนี่ยเนี่ย นะครับ โทษนะ ต้องลงไปนิดนึงเพื่อเอาดิน เรากบใบไม้ให้ดินมันมันชุ่มๆ นะครับ ต่อไปก็เอาสปริงเกอร์มาลดสักหน่อย หมูยกมาเลยหมู อันนี้จะเป็นฟักทอง ฟักทองไอ้ญี่ปุ่น ผสมกับฟักทองไอ้แถวอเมริกานะครับ <laughs> ผมไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรบางจำไม่ได้อะต้องขอขอบคุณหน่อยพี่ไอ้ใจใครใจมันครับ Facebook ชื่อพี่ใจใครใจมันที่เอามาให้เด็กๆได้ปลูกได้เพาะนะครับ พอดี ได้เมล็ดพี่เขาส่งมาให้ เออพัดนั่นแหละประมาณนั้นนะพัด อ่าหลุมต่อไปเลยพัดได้แล้วขนาดนี้นะครับ ลึกประมาณสัก สัก ห้าสิบ ยี่สิบเซนได้มั้งประมาณนี้นะอ่ะนั่นแหละหมู นี่ครับมือปลูกระดับประการรับรองครับปีนี้ <laughs> ถ้าไม่ตายแล้งกับตายฝนซะก่อนนะครับฝนที่นี่ไม่ตกอ่า ฝนที่นี่ไม่ตกนานแล้วเนาะ ประมาณสัก เท่าไหร่แล้วหมูกี่วันแล้วบ้านเรา เป็นอาทิตย์แล้วมั้ง เมื่อวานก็ร้องมาอย่างเดียวไม่ตกครับนั่นแหละพัดขุดกว้างๆหน่อยลูกกว้างๆนิดนึง ถ้าตรงไหนขุดได้กว้างๆนิดนึง พัดนี่แรงดีนะครับสังเกตได้ แรงดีแต่ยังไม่มีแฟนโสดอยู่ หรือเปล่าก็ไม่รู้ เด็กเกษตรครับเนี่ยเกษตรอินทรีย์ครับ ต้องทรงผมทรงผมทรงผมนี้นะพัดดูทรงผมหมูดิ ดัดเหมือนเจ้าหมูเนี่ย กับไม้เนี่ยได้ไหม
ได้ครับ
เออ น่ารัก เดี๋ยวจะหาทุนการศึกษาให้สามเด็กสามคนนี้ครับ เดี๋ยวเทอมนี้เทอมหน้าน่าจะได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งจากเงินปันผลหุ้นก็ได้ สักบริษัท ไม่ต้องลึกมากก็ได้พี่พี่พัด เออประมาณเนี้ย หมูถ้าปลูกลึกฟักทองเป็นไงบ้างไหม ปลูกลึกมันหากินดีไหมที่บ้านอ่ะ มันไม่เหมือนมันเทศใช่ไหม ถ้ามันเทศก็ปลูกลึกหน่อย หัวก็จะใหญ่หน่อย <laughs> นี่ครับยาวไปตรงนู้นครับ ให้เราดูต้นพันธุ์นิดนึงมาจะพามาดูครับ เอาไม้ดึงไป นี่ครับต้นพันธุ์ก็จะมาสักอันนี้ประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ครับเจ็ดวัน นี่ครับใบก็จะมาสักสามสี่ใบครับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าใบ นะครับประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวให้เด็กๆปลูกเสร็จเนาะเดี๋ยวเรารีบปลูกกันเดี๋ยวประมาณสัก ยี่สิบนาทีก่อนจะขึ้นครับครับครับบ่ายนะครับ โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ